งนั่งชมเห็นแจ้ง ก่อนแถลงไปนา หันเข้ามาตามองค์ลำ แฟนแฟนผู้ฟังลำ ทั้งผู้สาวซ้ำหน่อย ฟังคอยสิเอ่ยนาม อยู่ในของเขตกำตำบลใหญ่หัวขัว ตัวของฉันคือกำนันทานผู้ฟังให้จำไว้ เน่าอยู่ในสถานกรรมริมชนแม่น้ำใหญ่ อันสองฝั่งวังใสเพิ่นบูชานาคน้ำยามสิสร้างดอกแตงบุญ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยสมมุติตัวฉันนั้นเป็นกำนันดอกคุณแม่ อยู่ที่บ้านหนองกระแส เขตหัวขัวแม่นกำตำบลลำใหญ่เจริญ
พวกพี่น้องเพิ่นเอิ้นผมว่าสมานมิตร เป็นสามีสมจิตแม่กำนันคนกา ส่วนบุตรตาก็คือท้าวพานุเดชและองค์อาจ และก็น้องมีตังลูกสาวคนสุดท้อง ส่วนว่าขาดท่านั้นหลายล้นอยู่เต็มเฮือน
ส่วนว่าโตฉันนี่มีนามว่าสุพิษเป็นน้องสาวพี่สมจิตแม่กำนันคนโก อันเอ่ยสมจิต เรื่องที่เจ้าให้คอยไปตามเรื่องตามเล่าเรื่องการส่อมสะพานทางเขาหมู่บ้านคอยไปเบิ่งให้แล้วเด้อเอ่ยเด้อส่วนเอกสารต่างๆก็แต่งไว้เทิงโต๊ะให้เอ่ยไปตรวจให้แน่
ปาดคือได้เบียกได้งานเทวนาแหม่สุดยอดเลยครับน้าโอ้ยอันซ้อน
ใครอยู่ใครก็ไปรอบ้านแรงแข้งแรงแข้งบ่ได้อีหยังอยู่
นั่น ไปเลาะเล่นบ้าป่ะเจ้านะฮะ
ไอ้สิไปรอเล่นเบาทั้งไหนโดนี่เอ้ยคอยก็ไปตรวจตาลูกบ้านแทนเจ้านั่นละเอ้ยแม่นบ่พี่อ้าย
เถาหน้าสุพิษแล้วก็เฮ็ดเบียกเฮ็ดงานเล่าปานนั้นละเจ้าอย่าใส่จงให้เล่าแหลงถอ
บ่ต้องมาบอกว่าต้องมาเข่าข้างเขาโตเจ้าของน่ะเอามันรอด งานที่ข่อยไปเฮ็ดกับอีโม่น่ะใส่กูมีรายงานของเขา
โอ้เถาผู้เขียนรายงานอีโม่ตัวเจ้าก็ลองถามมันมึงในเป็นยังไงนะ
อีโม่
จ้า
ใส่กูให้ไปเฮ็ดงาน ตรวจลูกน้ำยุงไล่ใส่รายงานกูบ่มี
อันมันบ่ทันแล้ว
แม่มึงกี่สิพ่อเดือนแล้วคือสิพ่อทันแล้ว
โอ้ยมันสิแล้วง่ายได้จังไดเนาะแนวว่านกอันยุงไล่นี่โตได้น้อยหนึ่งลูกน้ำยุงไล่นี่ไปกระคาดออกนี่โตน้อยโตใหญ่พันนั่นพันนี่ตัวมันสิแล้วไปกระขอดน้ำออก แล้วก็แนบเทละโตแล้วคอยนับแล้วแล้วเขาก็ปล่อยมันลงแต่ว่าคอยไปเก่งบ่
โอ้มึงปล่อยมาลงมึงยันมันตาย
จ้า
อีห่าจกตับจกปอดมึงเอ้ย
เอา
ผู้ใดให้แม่งไปเฮ็ดแนวนั้นกูบอกว่าคันมันหลายความทิมขามันขามัน
ขามันจะตี
เออ โอ้ อีสันดานมึงไปเฮ็ดไม่กูเลย
เอา
ให้มันแล้วก่อนเที่ยง
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เดี๋ยวก็สิทัน
เอาเท่าเท่า เศร้าเศร้าเจ้าอย่าซีเรียสคนงามๆคือเจ้าซีเรียสบ่คือที่เท่า
อีหลีที่เท่า
โอ้ยไปสิงามไปเจ้าเท่าเอ้ย
โอ้ย เศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ยพอจะไปทับทายย่องแล้วไหลอีเมียแล้วแหงมักย่องอยู่บ่อยากอายไทยบ้านไทยเมียเพิ่นตีเข่าไม่แห้งแล้วเนาะ
แม่น
กูสิสีปากเอาแล้ว
แม่มันนี่ ตะยาน
มึงสร้างสิมาว่ากูเฒ่าแท้
เข่าบ่
พอสูนั่นเราไม่ได้ทำทาย่องกูเด้แล้วย่องกูออกจากใจจริง
แม่อีเลติพ่อ
อีหลีเลยเนาะหรือว่าอยากได้น้องอีกจะคนบ่
เออคันเรามาเห็นกูงามนี่นะ เราสิเซิงกูเราได้สูออกมาว่ากูถามแน่
โอ้
แม่อีหลีอ่ะ
ผู้ใด
เออ
ผู้ใดก็ว่าเจ้างามเนี่ย
ว่ายางลงไปนี่เพิ่นมาเห็นเข่าแหงงาม
เพิ่นตัว
ฮะ
เพิ่นตัว
ตัวกูตี
เออ
ตัวกูก็เชื่อเพราะว่ากูอยู่ได้ย้อนตัว
อันแม่ครับมาแต่เอิญลูกมาแต่เสาเสาเสาเซลนี่แม่นแม่มันเลี้ยงหยังสิบอกน้ำลูกเนาะครับแม่คือเอิญมาแต่เสาครับแท้
โอ้ย มันบ่มีหยังหลายดอกแม่อยากรู้ว่าลูกชายแม่นี่ไงเป็นบ่าวแล้วบ่อยากได้เมียตีหรือว่าเป็นคืออีโม่กับอีทั้งนั้น
โอ้ยมาเป็นมาเรียนอย่างแม่ว่าโอ้ยเฮ็ดขลอยแกแหล่อยู่แต่ละ
เอ้ย
เฮ้ย สวรรค์
ตีปากหลานอยู่
ไม่ยัง
เป็นคือกูมันก็ดีซะตัว
ดีแบบไหนอีก
เอ้าหาตีจังไดก็บ่มีลูก
ว้ายออกไปตัวทีตัวแดนเนาะอันแม่ครับว่าเรื่องผู้แสบผู้สาวนั่นองค์อาจก็มีในอกในใจอยู่ด้วยแหละครับแม่
ตี
แม่ละครับแม่เดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟังนะแม่เด้
เอาเว้าลูกเว้า
อ
จะเป็นผู้ใดสิมักมัน
บันบอนเท้า จ้าต่อ บิดา ธรรมดาของผมเราประนมมือเบา อันว่าสาวใน บ้านก็งามตาดีอยู่ หาผู้มาเป็นคู่ถูกชะตาบ่ได้ใจเท้าบ่าวน้ำคิดถึงแต่ปลายกำ นุชนาถคนเดียวคันได้เป็นผัวนางส่วนผมสิสมดำ
นุชนา
แม่นล่ะครับแม่
มึงเป็นบ้าบอกว่าเจ้าเขาไปมักผีบ้า
แม่ยังว่าจังสั้นบัดนี้
ผีบ้าจะต้องจังไหนเจ้าเขาไปว่าเจ้าของเป็นพญานาคอีนุชนาถนั่น
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกไผ่
เอาก็ลูกพญาท่องดีลูกยายบัวจีเลยได้แม่มึงจับตีโดเนีย
ได้บัวจี
เออยายบวชจีหันละอีอันลูกสาวเราซื้อนุชนาถมันว่าเจ้าของเป็นพญานาคสันนี่
เออเออเออรู้แล้วว่าจีไหนล่ะ
อีแม่
คันจีนี่แม่มักแม่ทุ่ม
โอ้แม่มักแม่ทุ่มพ่อโอ้ยสุดยอดครับแม่มาเข่านะ
แม่ครับเขาเรามักน้ำอยู่ก็ขอให้ผมน้ำเนี่ยเป็นอย่างแม่
มักไผเยอะบัดเนี่ย
กับผู้สาวอำค่าน้องสาวไอ้นชนาได้ไอ้
โอ้ ให้เงี้ยเดียวกันแม่เอ้ยขอแค่เดียวจบ
เอาจังสีลูกเอ้ยไอ้พ่ออยากได้ลูกอยากได้เมียนี่บ่อยากจักเม็ดแต่ว่าบวชซะก่อน
เอาเมียก็ยังบวชบ่ได้ติเดี๋ยวนี้
นั่น
โอ้ย
ใจร้อนเพราะยังเหรอได้วัยรุ่นน่ะนะ
เออตามพ่อว่าล่ะล่ะบวชสักคนจะค่อยเอาเมีย
บวชสักก่อน
มันจังถือที่ถือข้องเพิ่น
บวชก่อนบวชก่อน
ว่าแต่มือนี่น่ะนะหน้ากับอันล้านล้านนี่ว่าสิออกไปซอยการซอยงานงานไหลเรือไฟกระเจ้า
แม่นต้องออกไปวัดไปซอยการซอยงานเพิ่นเนี่ยลูกหลาน
ถ้าข่อยสิไปตรวจลูกน้ำให้เจ้าไหม
เออมึงไปตรวจลูกน้ำซุมนี่ไปซอยงานวัด
ครับแม่
บักลาท่านพากันไปซอยงานวัดนี่ห้ามไปเฮ็ดนิสัยบ่ดีเด้อให้หมู่เข้าเจ้าเว้าเพื่อนว่าแม่กำนันนี่มีลูกไส้บ่ดีบ่ดีเข้าใจบ่
โอ้ยแม่ครับซุ่มผมมันเป็นคนละสันดอกครับแม่ไว้ใจองค์อ่านกับน้องรถครับแม่ ไปออกไปวัด
ไป
สวยเฮาบัดเนี่ย
ผู้เฒ่าเพิ่นสิทา
เปล่าไปทางน้องลา สวยมากกว่านี้เดี๋ยวแดดจะร้อนหน้าเอื้อยจะเข้าป่า
โอ้ยมีแดดยังอ่อนอยู่ ไปสนามเฮาบัดนี้ เอาขอเสียงสาวแหล่ได้เลย
บ้าเขาคือห้องแห้งแต่แม่
มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญของเพ่งสีอายขอฝากน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี่จากบ้านนามาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ยันแต่น้องคนดี ก็เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณน้องเกื้อกูลด้วยนะครับ ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญ พบในงานผ้าป่าสามัคคี ขอบคุณครับ โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรี โปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ย้านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ คือที่ว่าอ้ายยากจน คนบ่มี อ้ายอาจจะหาเงินทองไปขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณพี่อะตอมด้วยนะครับ ขอบคุณทีมงานเพชรสังเวยนำเด้อ